วันนี้จะกินอะไรดีนะ หมูย่างดีไหม หรือว่าจะเป็นไก่ทอดดีล่ะ สเต็กดีไหมคะ ไก่พะโล้ก็น่าสนเนาะ หรือจะเป็นแกงกระดูกหมูอย่างที่เคยกินดีคะ สรุปได้คำตอบแล้วค่ะ อ้อมมากินอาหารจานนี้นะคะ เซตนี้นะคะ มันคือ 순두부ค่ะ หรือว่าแกงเต้าหู้ เดี๋ยวมาดูของจริงกันดีกว่าเนาะ เรามาดูเมนูกันก่อนนะคะ อันนี้ก็คือเหล่าบรรดาเมนูของแกงเต้าหู้ทั้งหลายนะจ๊ะ วันนี้อ้อมสั่งเป็นตัวนี้นะคะ ก็คือจะเป็นตัว แกงเต้าหู้ทะเลนะคะ มันมีอย่างอื่นด้วยแหละ มันจะมีเป็นหอยค่ะ มีแกงเต้าหู้กะหรี่ มีแฮมชีส มีปลาหมึกนะ หลากหลายเมนูนะคะของแกงเต้าหู้มากๆนะจ๊ะ เดี๋ยวมาทานให้ดูแล้วกันนะคะว่าจะอร่อยขนาดไหนเนาะ เขาเอามาเสิร์ฟเราแล้ว เอามาเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับแกงเต้าหู้ทะเล โอ้ยเอาอีกแล้ว ไอเกาะกล้อง เอาล่ะ นี่นะ ดูนะคะ มีหอย เห็นไหม มีหอย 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 หอยค่ะ หอย แล้วมีอะไรอีก อันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หอยนางรม ตัวใหญ่นะ กุ้งค่ะ กุ้ง กุ้ง ปลาหมึกชิ้นน้อยนะคะ ดูสิ แล้วก็นอกนั้นเนี่ยก็จะเป็นเต้าหู้ค่ะ เห็นไหม เป็นเต้าหู้ แต่ว่ามื้อนี้พิเศษค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูอุปกรณ์อย่างหนึ่ง นี่ค่ะ เห็นไข่ไก่ไหม เขามีวางเตรียมให้เราบนโต๊ะด้วย ไข่ไก่นี้เป็นไข่ไก่สดนะ เอามาทำอะไร เขาเนี่ยให้เรานำไข่ตรงนี้แหละนะ เตาะนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในแกงเต้าหู้ตรงนี้ นะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เอาล่ะ ตอนนี้อ้อมเตาะไข่เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ก็คือ พยายามกบไข่ก่อน กบกบกบให้มันแบบว่าสุกเร็วๆนะ ด้วยความร้อนของไอชามร้อนนี่แหละนะคะ แล้วก็อาหารนี้ที่มันร้อนอยู่แล้วนะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งไข่มันก็จะสุกนะจ๊ะ อ้าว ข้าวล่ะ ข้าวอยู่ไหน เดี๋ยวมาดูข้าวกัน นี่ดูภาชนะใส่ข้าวของอาหารมื้อนี้ก่อน ดูโบราณนะ เป็นดูนะคะ เป็นหม้อหินนะคะ หม้อหินจ้า เปิดมาปั๊บ นี่ เจอข้าวค่ะ เห็นไหม ข้าวเนี่ยนะ ซึ่งข้างในมีถั่วด้วยนะคะ แต่ว่าวิธีการทำยังไง อ้าว เดี๋ยวดูนะ เขาไม่ได้กินข้าวอย่างนี้เลยนะคะ จากจาน ไม่ใช่นะ เขามีวิธีการค่ะ เอาล่ะ ดูสิ่งนี้นะจ๊ะ ข้างในเนี่ยมันคือน้ำชาอุ่นๆค่ะ ทำยังไง นี่ค่ะ เราจะต้องเทน้ำชาตรงนี้นะ ใส่ลงในข้าว โอเค อุ๊ย ผิดวิธีการนิดนึง ลืม ที่บอกว่านะคะ ที่ผิดวิธีการคือจริงๆแล้วเราจะต้องนะ ตักข้าวออกจากไอ้ชามหินนี้ก่อน แล้วก็มาใส่ในถ้วยเปล่าตรงนี้ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยค่อยเทน้ำร้อนใส่นะคะ ลงในชามหิน ซึ่งมันยังมีข้าวก้นชามเนี่ยเหลืออยู่ เขาจะกินเหมือนเป็นแบบว่าข้าวต้ม เนาะ เหมือนแบบคนโบราณบ้านเราที่กินเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย มันก็อร่อยดีนะคะ หอมๆนะ ยายอ้อมเสลอนิดนึงก็คือว่าเอาน้ำเทลงไปก่อนนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ อ้อมทานได้สามารถ โอเคนะคะ ยังไงเดี๋ยวขออนุญาตทานเจ้า순두부ตรงนี้ก่อนละกันเนาะ สรุปว่า ข้าวต้มหมดค่ะ ข้าวสวยก็หมดด้วย ปลาก็เหลือแต่ก้างแล้ว แต่ว่าแกงเต้าหู้ไม่หมดค่ะ เพราะอะไรหรอ ไม่ใช่ไม่อร่อยนะ กินปลาไปทั้งตัวน่ะ อิ่มปลาไง <laughs> โอเคค่ะ วันนี้แค่นี้นะ บ๊ายบาย